สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาไลฟ์กันต่อตรงนี้นะคะ จะมีใครตามมาไหมเนาะ มีมาสักคนหนึ่งก็ยังดีจะได้ทดสอบว่าเสียงชัดไหมนะคะอืม โอ้ยสวัสดีค่ะคุณเซฟาเนีย เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหม ถ้าชัดจะได้ไปต่อเลย เออ สวัสดีค่ะ คุณจงรักเสียงชัดเนาะ เสียงชัดเนาะ ทุกคนรู้จัก รู้จัก ฮุนเซนกันเนาะ รู้จักใช่ไหมฮุนเซน ซึ่ง สมัยก่อนเนี่ยฮุนเซนเป็นผู้นำกัมพูชามายาวนานมาก รู้จักกันใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เขาให้ลูกชายเขาขึ้นมาเป็นนายกแทนแล้ว รู้จักกันเนาะฮุนเซน รู้จักกันเนาะฮุนเซน ที่เป็น อดีตนายกกัมพูชาที่ยาวนานมากนะ สมเด็จฮุนเซน เออเขาตั้งเขาตั้งจริงๆ จริงๆฮุนเซนเนี่ยเขาไม่มีตำแหน่ง เขาไม่มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นสมเด็จ แต่เนื่องจาก ได้ขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตปกครองบ้านเมืองยาวนานมาก ก็เลยตั้งยศให้ตัวเองเสร็จสรรพว่าเป็นสมเด็จฮุนเซน แต่จริงๆไม่มีเชื้อพระวงศ์ไม่มีไม่มีเลย เห็นคุณสนธิเคยเล่า คุณสนธิลิ้มทองกุลเคยเล่า โอ้ยสมัยนั้นที่เขมรรบพุ่งกันมีเขมรแดงอะไรอย่างเงี้ยฮุนเซนรองเท้ายังไม่มีใส่เลย เดินเท้าเปล่า เดินเท้าเปล่า อืม จริงๆ คุณสนธิบอกรองเท้ายังไม่มีใส่เลยฮุนเซนอ่ะเดินเท้าเปล่าเนี่ย เป็นชาวบ้านธรรมดาตัวเองแล้วก็ แต่น่าจะเป็นคนออกแนวแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้าหาคนเก่งอะไรเก่งก็เลยแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้ขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโต แล้วพอได้ขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตก็เลยปกครองกัมพูชายาวนานนับจากนั้นเลย กัมพูชามีกษัตริย์นะคะมีกษัตริย์แต่ว่ากษัตริย์จะจะไม่ได้แบบว่ามีบทบาทอะไรมากมายเท่าไหร่ นะคะแต่คนที่ ออกหน้าออกตาจริงๆก็คือฮุนเซนและตระกูลเขานี่แหละ ใช่ อุ้ยลูกหลานเยอะบ้านนี่เป็นวังเลยลูกหลานเยอะแล้วก็ลูกหลานแต่ละคนคนนี้ไปคุมโทรทัศน์คนนี้ไปคุมสื่อคนนี้ไปคุมกองทัพ เป็นใหญ่เป็นโตกันหมด เอ่อทักษิณชินวัตรก็แต่ก่อนเคยไปบ้านฮุนเซนบ่อยเหมือนกันเคยมีข่าวมาตอนนั้นใช่ไหม แล้วก็แต่ว่าตอนนี้เขาให้ลูกชายเขาคุมแล้วนะ ใช่ไหม เดี๋ยวนะคะชื่อฮุนมาเนต ฮุนมาเนตนะคะ ท่านนี้อายุ สี่สิบเจ็ด ปีเอง เป็นเป็นนายกกัมพูชาอยู่ตอนนี้เป็นลูกชายของฮุนเซนนะคะ เป็นนายกอยู่ตอนนี้นะ อืม ส่วนตัวฮุนเซนแต่งงานกับคุณหญิงบุญราณี เอ่อ ภรรยาของฮุนเซนเนี่ย ก็คือเคยเห็นกันไหม เอ่อโง่เฮงจะคล้ายๆเท่าแก่นี้หน่อยๆหน้าอิ่มเอิบ เดี๋ยวรูปให้ดูหน้าอิ่มเอิบมากนี่ เหมือนคนจีนอะเหมือนจีนๆหน่อยยังไงสักอย่าง และแอดมินก็เพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้ว่าเอ๊ะ คือฮุนเซนเคยมีเมียน้อย เนี่ยคือภรรยาของฮุนเซน คุณหญิงบุญราณี สองคนเชื่อเรื่องโชคชะตาเชื่อเรื่องดวงดาวมาก มูเต็มพิกัด มูเต็มพิกัดนี่คุณหญิงบุญราณี โง่เฮงเท่าแก่นี้เลยค่ะ ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้จะมาเผยโฉมเมียน้อยฮุนเซน เคยได้ยินกันป่ะว่าฮุนเซนมีเมียน้อยเคยไหมแอดมินไม่เคยเลยอ่ะแล้วก็เพิ่งมารู้ข่าวนี้เมื่อไม่นานนี้เองอ่ะ แล้วเมียน้อยแกสวยมากตัวเอง แต่แต่รู้สึกว่าจะเจอเมียหลวงจัดการจนเสียชีวิตไปแล้ว แต่เมียน้อยแกสวยมากเลยเดี๋ยววันนี้จะมาเนี่ยอันนี้คือเมียหลวงนะคะ ไม่ทราบข่าวมาก่อนเลยเออแอดมินก็ก็ไม่ทราบข่าวเพิ่งเขาเพิ่งเอามาเปิดเผยเมื่อไม่นานมานี้ เมียน้อยสวยมาก สวยเหมือนคนนี้ตัวเองรู้จักดวงเดือนจิไทยสงฆ์ป่ะ ดวงเดือนจิไทยสงฆ์ซึ่งเป็นภรรยาของสรพงษ์ชาตรี เป็นอดีตนางงามของเมืองไทยอ่ะดวงเดือนจิไทยสงฆ์ตัวเองรู้จักป่ะสวยเหมือนคนนั้นเลย เมียน้อยแกสวยมากแต่โดนเมียหลวงจัดการเสียชีวิต เพิ่งมาเห็นเรื่องนี้ เออ สวยหุ่นดีอย่างนั้นเลย เนี่ยคือเมียหลวง แต่แต่ไม่รู้จริงเท็จประการใดเห็นมีคนบอกว่าตอนนี้เมียหลวงเนี่ยก็ไม่สบายมาพักรักษาตัวอยู่ที่สิงคโปร์ไม่สบายหนัก ไม่รู้จริงเท็จประการใดนะคะ ลูกหลานเยอะมากเราไม่เคยได้ข่าวว่าแบบมีเมียน้อยมีอะไร มีคนบอกว่าโอ๊ยเมียน้อยเป็นเรื่องปกติ เมียน้อยเป็นเรื่องปกติผู้นำลาวสมัยก่อนมีอดีตผู้นำลาวคนหนึ่งก็มีข่าวว่ามีเมียน้อย แล้วตอนหลังศพเมียน้อยถูกยัดกระเป๋าแล้วลอยมาติดแม่น้ำโขงหรืออะไรของไทยสักอย่างไม่รู้แล้วเรื่องก็เงียบไป แอดมินฟังแล้วโคตรน่ากลัวเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูการเผยโฉมเนี่ยแอดมินให้ดู สวยมากเมียน้อยแก สวยจริงสวยจริง ไม่รู้เคยประกวดนางงามป่ะนะ คนละเรื่องกับเมียหลวงอะเนี่ย สวยป่ะ เมียน้อยฮุนเซน คนนี้ สวยเนาะ สวย นี่ สวยเลย แต่แต่ถูกเมียหลวงจัดการแล้วนะ เสียชีวิต แอดมินก็เพิ่งเห็นแบบ เฮ้ยหรอ เหมือนเคยเป็นดาราด้วยตัวเอง สวยป่ะ สวยเนาะ เนี่ย แต่อาภัพว่ะ นี่ เมียหลวง เมียน้อย แล้วก็ฮุนเซน โดนจัดการ อ่ะ เดี๋ยวมาอ่านประวัติให้ฟัง เป็นอะไรที่แบบ เนาะ แบบว่าเอาเรา เรารู้สึกว่า เออ ไม่เคยได้ยินว่าฮุนเซนมีเมียน้อยอะไรเลยอ่ะ นึกว่าแบบ เออ แบบรักเมียมาก เพราะลูกเขาเยอะมากเลยไงตัวเอง แล้วแอดมินแบบ เป็นอีกเรื่องนึงที่แอดมินอ่านแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจ หลังจากเรื่องอะไรนะ เจ้าหญิงซาอุวันนั้นแล้วใช่ป่ะ แอดมินก็เจอ พออ่านเจอเรื่องนี้แล้วแบบ ดูหลายรอบมากเลย ตัวเองดูหลายรอบมาก เอ่อ ผู้หญิงคนนี้เขาเคยบอกว่า เขาเคยบอกว่าฉันไม่เคยขายตัวให้ฮุนเซน เรารักกันเหมือนสามีภรรยา อืม เธอเขียนลงในไดอารี่ของเธอ มีข้อความตอนหนึ่งเขียนอย่างเงี้ย บอกว่าฉันไม่เคยขายตัวให้ฮุนเซน เรารักกันเหมือนสามีภรรยา เอ่อ เธอคนนี้มีชื่อว่าพิเศษพิลิกานะคะ พิเศษพิลิกา เป็นดาราสาว เป็นนักบัลเล่ต์ แล้วก็เป็นไอคอนหญิงของกัมพูชาในยุคทศวรรษที่ แปดสิบ ถึง เก้าสิบ เลยนะ ก็น่าจะประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วมั้ง ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คนนี้ดังเลย เป็นดารา เป็นนักบัลเล่ต์ เป็นไอคอนหญิงของกัมพูชา ซึ่งนิตยสาร L'Express ของฝรั่งเศสได้เปิดเผยเนื้อหาในไดอารี่ของเธอ เอาไดอารี่ของเธอมาเปิดเผยเนี่ย เรื่องราวในนั้นมีแต่ความสัมพันธ์ลับกับฮุนเซน และความหวาดกลัวต่ออำนาจที่เธอไม่สามารถที่จะต่อกรได้ คือเสียชีวิตไปแล้วนะ เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็เคยเขียนไดอารี่ไว้ แล้วนิตยสารของฝรั่งเศสเอามาเปิดเผย คนนี้ บอกว่าฉันไม่ได้ขายตัวให้ฮุนเซนเรารักกันเหมือนสามีภรรยา ในไดอารี่เธอบอกว่าเธอเชื่อว่าความรักมีจริงเธอเชื่อว่าความรักมีจริง เรียกเธอง่ายๆว่าพิลิกาแล้วกันนะพิลิกาบอกว่าเธอและฮุนเซนเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเหมือนสามีภรรยาเลย แล้ว อ๋อตอนแรกพิลิกาคนนี้เขาก็มีสามีอยู่แล้วด้วยนะตัวเองเธอก็มีสามีอยู่แล้ว และเธอก็เชื่อเชื่อในลมปากของฮุนเซน ก็เลยตัดสินใจหย่ากับสามี เพื่อมาลงเอยกับฮุนเซน และสองคนก็นัดเจอกันครั้งแรกเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมหนึ่งเก้าเก้าแปด และฮุนเซนก็โทรศัพท์หาเธอบ่อยครั้งเลย นะคะ ในไดอารี่เนี่ยพิลิกาบอกว่าเรารักกันและฉันเชื่อว่าเขาจะปกป้องฉันได้ แต่ไปไปมามา คบไปคบมาปรากฏว่าความกลัวมีเพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะว่าในไดอารี่เนี่ยก็ได้เขียนบรรยายถึงบุญราณีซึ่งเป็นเมียหลวง บุญราณีซึ่งคุณหญิงบุญราณีซึ่งเป็นภรรยาของฮุนเซนนะบอกว่าโกรธจัดเลยโกรธจัดมีแผนจะเอาชีวิตเธอให้ได้ นะคะ อืม มีคนหนึ่งที่เธอรู้จักบอกให้เธอไปเจอที่ร้านอาหารแล้วก็บอกให้เธอไปซ่อนตัวเสีย เพราะว่าภรรยาของฮุนเซนคือคุณหญิงบุญราณีโกรธมากโกรธมากคือมีคนพยายามบอกเธอให้รู้ตัวด้วยนะว่าแบบ เมียหลวงเขาโกรธแล้วนะเธอต้องรีบไปซ่อนตัว ในตอนนั้นพิลิกาบอกว่าเธอก็กลัวนะ กลัวอยู่แต่แต่แกล้งแสดงออกว่าไม่กลัวประมาณนั้น เอ่อก่อนที่จะ ก่อนที่จะเสียชีวิต เดี๋ยวมินเดี๋ยวอ่านไปเรื่อยๆนะไม่รู้ว่าเสียชีวิตเพราะอะไร เขาบอกว่าก่อนที่จะเสียชีวิตปรากฏว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยฮุนเซนเคยโอนเงินให้เคยมีซื้อโทรศัพท์ให้ซื้อบ้านซื้อรถให้ แต่ตอนก่อนที่จะเสียชีวิตเธอถูกฮุนเซนบีบให้คืนบ้านคืนรถคืนโทรศัพท์ และคืนเงินในบัญชีทั้งหมดเลย บอกว่าบัญชีเงินฝากกว่า สองแสน ดอลลาร์ถูกอายัดไว้ ถอนมาได้แค่ ห้าหมื่น ดอลลาร์ก่อนจะถูกปิดบัญชีแค่นั้นเอง นะ และเธอยังต้องไปประทับลายนิ้วมือเพื่อคืนบ้านให้ฮุนเซนไปด้วย เธอบอกว่าตอนนั้นเธอเจ็บปวดจนพูดไม่ออกเลย แล้วพอเดือนเมษายน หนึ่งเก้าเก้าเก้า ฮุนเซนก็โทรศัพท์มาหาเธอ บอกว่า จากนี้อย่ามาติดต่อกันอีกเพราะว่าคุณหญิงบุญราณีไม่ยอมรับ เออฮุนเซนโทรมาหาพิริกาคนนี้เลยบอกว่า ต่อจากนี้ไม่ต้องติดต่อมาอีกนะเพราะว่าภรรยาหลวงไม่ยอมรับ พิริกาบอกว่าหัวใจฉันแตกสลายเลยฉันร้องไห้ทุกวัน เพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นเหมือนผีเสื้อที่บินเข้ากองไฟ และหลังจากนั้นก็มีสัญญาณหรือมีลางร้ายเกิดขึ้นก็คือ พิลิกาเขาเขียนในไดอารี่ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาบอกว่า เขามักจะฝันแปลกๆพิลิกาคนนี้บอกเธอมักจะมีความฝันแปลกๆฝันเกี่ยวกับเรื่องจดหมายไว้อาลัย ฝันเกี่ยวกับเรื่องการหย่าที่ไม่ได้ร้องขอ แล้วเธอเองก็เริ่มรู้สึกกลัวเหมือนกันละเหมือนกับเป็นลางร้ายอะว่า สงสัยเธออาจจะไม่ได้มีโอกาสได้มีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว ฉันไม่รู้ว่าท้ายสุดพวกเขาจะไว้ชีวิตฉันหรือเปล่าเพราะพวกเขาคุมประเทศนี้อยู่ ฟังดูน่ากลัวเนาะ เออฉันไม่รู้ว่าฉันจะมีโอกาสได้มีชีวิตอยู่หรือเปล่าเพราะพวกเขาคุมประเทศนี้อยู่ น่ากลัว และก่อนที่เหมือนเธอจะเสียชีวิตเธอแบบฝันร้ายอ่ะเหมือนมีลางร้ายอ่ะเหมือนกับใจคอก็ไม่ดีอยู่แล้วแล้วก็ฝัน ฝันว่าตัวเองทำจดหมายไว้อาลัย แล้วก็ฝันว่าตัวเองต้องเข้าสู่กระบวนการหย่า และเหมือนเธอก็เหมือนหวั่นๆอะว่าเฮ้ยสงสัยจะไม่รอดว่ะ เพราะว่า ทั้งประเทศนี้คนที่ใหญ่ที่สุดก็คือฮุนเซนกับภรรยาตัวเองเข้าใจนะ เออ น่ากลัวเนาะ เนี่ยเขาเพิ่งเอามาเปิดเผยเมื่อไม่นานมานี้เองแล้วเขาก็บอกว่า ไดอารี่ของพิลิกาได้รับการตรวจสอบลายมือและลายนิ้วมือยืนยันว่าเธอเขียนขึ้นมาจริงๆนะคะ เธอเก็บบทกวีของขวัญและของใช้ส่วนตัวจากฮุนเซนไว้เป็นหลักฐานด้วย แต่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครถูกดำเนินคดีนะ ว่าการเสียชีวิตอ่ะเดี๋ยวนี้จะเล่าต่อว่าเสียชีวิตยังไงนะคะ จนปัจจุบันไม่มีใครถูกดำเนินคดีอะไรเลยเกี่ยวกับการเสียชีวิตของพิลิกาถึงแม้ว่าจะมีการเปิดเผยเรื่องราวของเธอในนิตยสารและหนังสือ เนาะเมื่อปี สองพันสาม เคยมีหนังสือเล่มหนึ่งตีพิมพ์ไดอารี่ของเธอนะใช้ชื่อว่า A True and Horrible Story รวมเรื่องราวที่แสน เลวร้ายและก็เป็นเรื่องจริง เอามาจากไดอารี่ของพิลิกาคนนี้ตีพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือเมื่อปี สองพันสาม แต่ตำรวจก็เก็บหนังสือนี้ออกจากแผงหนังสือไปทั้งหมดเลยนะคะ ประโยคที่เธอเขียนในไดอารี่เธอบอกว่าฉันผิดหวังมากเพราะฉันไม่เคยขายตัวให้สมเด็จฮุนเซน เรารักกันเหมือนสามีภรรยาแต่สุดท้าย เขาก็ทิ้งฉันไปเหมือนฉันไม่มีตัวตน แล้วในวันที่หกกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะขณะที่พิลิกากำลังเดินอยู่กับหลานชายวัยเจ็ดขวบ ที่ตลาดใจกลางกรุงพนมเปญอยู่ๆก็มีมือปืนคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามายิงเธอต่อหน้าประชาชนจำนวนมากเลย เนี่ยขณะที่เธอเดินจูงหลานเจ็ดขวบเดินเล่นอยู่กลางตลาดที่พนมเปญ จู่ๆก็มีมือปืนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามายิงเธอต่อหน้าประชาชนจำนวนมาก กระสุนเจาะเข้าที่ศีรษะและหน้าอก เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในอีกไม่กี่วันต่อมา เหตุการณ์นี้สร้างความตกตะลึงไปทั่วประเทศเลย แต่กลับไม่มีการสืบสวนอย่างโปร่งใส ไม่มีผู้ต้องสงสัยถูกจับกุม และไม่มีคำอธิบายอะไรเลยจากรัฐบาล แต่ยังไงก็ตามพิธีศพของเธอก็จัดที่กรุงพนมเปญกลายเป็นงานศพที่มีประชาชนเข้าร่วมมากที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชา หลายหมื่นคนออกมาแสดงความอาลัยต่อดาราผู้เป็นที่รักของคนทั้งประเทศ และก็อาจจะเป็นคนสุดท้ายที่กล้าบันทึกความจริงไว้ในหน้ากระดาษ มือปืนไม่ถูกจับตัวเอง มือปืนไม่ถูกจับ ก็แหมใครใหญ่สุดในประเทศล่ะ ถูกปะ อันนี้เดี๋ยวแอดมินมีรูปมาให้ดู นางสวย นางสวยมากเลยตัวเองแล้วในงานศพนะ คนแห่กันไปเยอะแยะมากมาย เป็นอะไรที่แบบว่าแอดมินก็เพิ่งรู้ไง เพราะส่วนใหญ่เขาเขาจะสร้างภาพว่าว่าเขาเป็นเอ่อ Family Man ใช่ไหมฮุนเซน เนี่ยคืองานศพ จัดอย่างดีเหมือนกัน ก็อาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ที่ฮุนเซนอาจจะทำให้เธอได้อะนะ เนี่ย คนไปร่วมพิธีเยอะแยะมากมายเป็นหมื่นเลยอะเป็นหมื่น เนี่ย นี่ศพนะ ยังสวยเลยตัวเอง เหมือนนอนตายตาไม่หลับด้วย เห็นปะอืม วาระสุดท้าย อันนี้คือจดหมายและข้อความทั้งหมดที่เขียนตอบกันไป ตอบโต้กันไป ตอบโต้กันมา เป็น เป็นหลักฐานเดียวที่แสดงให้เห็นว่าฮุนเซนไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่คิด เพราะที่ผ่านมาเวลาจะมีใครบอกว่าฮุนเซนเป็นคนไม่ดีอะไรยังไงโดนเก็บหมด แต่นี้น่าจะเป็นคนสุดท้ายที่ที่แฉฮุนเซนและหลักฐานยังอยู่ครบ และหลังจากนั้นไม่มีใครกล้าแฉอีกเลย เดี๋ยวโดน จดหมายข้อความที่เขาเขียนถึงฮุนเซน อันนี้เอกสารใบหย่าร้างที่เธอทำกับอดีตสามีก่อนที่จะมาอยู่กับฮุนเซน ยอมหย่ากับสามีตัวเองเพื่อจะมาอยู่กับฮุนเซน คิดดูแล้วกัน อันนี้หลักฐานที่อ้างว่าฮุนเซนให้เงิน ให้เงินให้บ้านให้อะไรเธอเนี่ย หลักฐานที่อ้างว่าฮุนเซนให้บ้านให้อะไรเธอ แล้วก็มีรอยประทับนิ้วมือด้วย เออ อันนี้คือ เนี่ย หลักฐานที่ฮุนเซนให้เงินให้อสังหาริมทรัพย์ให้อะไรแก่เธอ หลักฐานชัดเจนมากเลยตัวเอง นี่ เพียบเลยหลักฐาน มีหมด อืม ถ้าฮุนเซนรักภรรยาคนนี้จริงต้องให้นางหนีไปอยู่ต่างประเทศ เหมือนฮุนเซนกลัวเมียป่ะ หลักฐานที่พิริกาอ้างว่าเนี่ย มีหลักฐานหมดเลยให้เงินให้บ้านให้นั่นมีหลักฐานการโอนเงินทุกอย่างมาหมด จริงๆเพียงเท่านี้ก็ทำให้เขาไม่สามารถเป็นผู้นำประเทศได้แล้วเนาะ แต่ก็ แต่ก็ทำยังไงได้ ใช่ไหมอิทธิพลล้ำเหลือ นี่นิตยสาร L Express ของฝรั่งเศส แล้วก็ครอบครัวของพิริกาคนนี้เอาเอกสารทั้งหมดมาเผยต่อหน้าศาลในฝรั่งเศส เนี่ยเรื่องนี้ที่แอดมินเอามาเล่าแบบ คือเราก็ไม่เคยรู้ไงว่าเขาแบบ เขาแบบ เอ้ยมีเมียน้อยด้วยเหรอ เรานึกว่าเขาเป็น Family Man นะเมียน้อยสวยเนาะ คนเขมรที่รวยๆญาติฮุนเซนทั้งนั้นใช่ ถูกต้องตัวเอง สวยอะ เนาะอันเนี้ยสวย แอดมินดูเราคล้ายๆคุณดวงเดือนจีไทยสงฆ์เลย เนี่ย สวยกว่าเมียหลวงเนอะเมียหลวงไม่ค่อยสวย แต่เมียหลวงอาจจะมีเงินหรือเปล่าแอดมินไม่รู้เนี่ย เห็นป่ะ เออ เอาเอามาลงให้ดูแล้วแบบว่า โอ้ย มีแต่คนบอกว่า นะ คิดเหมือนกันครับแอด คิดเรื่องอะไรคะ <laughs> มีมีอันนี้คอมเมนต์บอกว่า มีคอมเมนต์อยู่ เดี๋ยวอ่านให้ฟัง คือเราเราเห็นอันนี้เราก็แบบ เฮ้ย มีเรื่องนี้ด้วยเหรอ คอมเมนต์บอกว่าอันนี้ ไปเชื่อลมปากฮุนเซนได้ยังไง เออ อ๋อ เมียหลวงอาจตระกูลสูง ฮุนเซนเลยกลัว เออ กลัวเมียหลวง มีคนมาคอมเมนต์บอกไปเชื่อลมปากฮุนเซนได้ยังไง ถ้ารถยนต์พูดได้ ผมยังเชื่อฮุนไดมากกว่าฮุนเซน เอ้า อันนี้บอกบริหารเมียได้ห่วยมาก ไม่รู้จักแหกตาดูระดับ professional เขาทำกัน <laughs> ตาย คนที่มาคอมเมนต์นี่ก็แบบว่า บริหารเมียได้ห่วยมาก ไม่รู้จักดูระดับ professional ที่ทำกันแบบว่ามีเมียหลายคนแล้วเมียทุกคนสามัคคีกันอะไรเงี้ยเหรอ นะ และอันนี้บอกว่า รับบทเมียน้อยก็ต้องระวังหลังแบบนี้ อันนี้บอกว่า นึกถึงเคส นึกถึงเคสเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วเองเหรอ นึกถึงเคสเมื่อปีที่แล้วเลย เมียน้อยนายกรัฐมนตรีของลาว ทุกวันนี้แกลาออกแล้ว เป็นเมียน้อยนายกรัฐมนตรีของลาว เจอกลายเป็นศพ ถูกยัดในกระเป๋าเดินทางลอยข้ามโขงมาติดฝั่งไทย แล้วก็ไม่มีข่าวการจับกุมหรือดำเนินคดีใดๆเลย โอ้ ประเทศแถวนี้ก็เป็นแบบนี้แหละ อ๋อ ในนี้บอกงี้ด้วย แล้วพอหลังเกิดเหตุอันนี้ใช่ป่ะ หลังเกิดเหตุอันนี้ หลังจากนั้นกัมพูชาก็ออกกฎหมายห้ามมีเมียน้อย ถ้าใครมีถือเป็นคดีอาญา เออ หลังจากเหตุการณ์นี้ กัมพูชาเลยออกกฎหมายห้ามมีเมียน้อย ถ้าใครมีถือเป็นคดีอาญา โอ้ เนี่ย เพิ่งเอามาเปิดเผยเองนะเรื่องอันเนี้ย ไม่นานนี้เองแบบ ใช่ไหม แต่ก่อนเราเราก็แบบรู้ว่าแบบ เออ เดี๋ยวนะ อันนี้ถือเป็นคดีปริศนาดังในญี่ปุ่น เอ้ย ไม่ใช่ในญี่ปุ่น ในเขมร ในเขมร เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง แอดมินอยากรู้ว่า ภรรยาดูมีอิทธิพล ใช่ เหมือนให้ลูกๆเมียหลวงช่วยกันบริหาร ของคนไทยมีกันเป็นปกติ เดี๋ยวนะ ไอ้ข่าวอันนั้น ข่าวที่ศพเมียน้อย แอดมิน แอดมินไม่ได้ตามเลยเป็นไง น่ากลัวเนอะ ละแวกนี้แบบ ยังไม่เจอข่าวนี้ แต่เขาบอกมีเนาะ ที่เป็นศพเมียน้อย เมียน้อย ผู้นำลาวเหรอ ซึ่งปัจจุบันลงจากตำแหน่งไปแล้ว ขอดูนิดนึงนะคะ อืม ไหน ยังไม่เจอตัวเองแต่มีใช่ไหมข่าวนี้ โอเคแอดมินก็มาเล่าเดี๋ยวจะมาเล่าอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน แบบเออบางทีมันเป็นเรื่องอะไรแปลกๆเดี๋ยวมีอีกเรื่องนึงเดี๋ยวไว้จะเล่าวันหลังคือปกติเวลาตัวเองไปประเทศกัมพูชาถ้าใครเคยไปตัวเองจะเห็นว่าพลเมืองของเขาจะหน้าตาแบบว่าหน้าตาดูทื่อๆไม่ค่อยคมใช่ป่ะไม่ค่อยสวย แอดมินก็เพิ่งรู้ว่าแต่ก่อนคนกัมพูชาหน้าตาดีกันมากเลยนะหน้าตาเหมือนพวกเกาหลีอย่างนี้เลยอะหน้าตาแบบจีนๆหมวยๆตี๋ๆคมๆบ้างก็มีนะแต่ตอนหลังถูกเขมรแดงฆ่าตายกันเกือบหมด เออ ประชากรยุคใหม่เลยเหลือแต่หน้าแบบทื่อๆเพิ่งรู้อะ เออประมาณเพิ่งรู้ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆค่อยมาเล่าอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันไหน นะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวจบเรื่องนี้ไปก่อนละกันขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะคุณสเตฟาเนียอืม ใช่หล่อๆสวยๆเก่งๆตายกันจากเขมรแดงเออมินเพิ่งรู้ไง เนาะขอบพระคุณคุณยุทธนามากนะคะโอ้ยมาอยู่เป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวเราก็จะมาเล่าๆอะไรกันอย่างเงี้ยแหละนะคะสนุกๆวันละเล็กวันละน้อยใส่เข้าไปในช่องนี้ วันนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันตอนดึกคืนนี้อีกทีแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ